ค่ะ ก็ยังคุยกันในเรื่องของสารเคมีนะคะสำหรับการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในสถานประกอบการนะคะ ยังอยู่กับอาจารย์เจี๊ยบค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับอาจารย์เจี๊ยบนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพูดแนวทางการปฏิบัติด้านสุขอนามัยสำหรับร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็จะโดยตรงเลยนะคะสำหรับท่านผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะ จะต้องจัดแจง อะไรยังไงนะคะ แนวทางการปฏิบัติด้านสุขอนามัยร้านอาหารเนาะ ร้านอาหารก็เป็นสถานที่ที่มีคนมาจากหลายพื้นที่ ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงในการปนเปื้อนเชื้อโรคนะคะ ทั้งจากการใช้ภาชนะอุปกรณ์นะคะ ต่างๆ จานชามแก้วน้ำร่วมกันนะคะ หรือแม้กระทั่งจากการปรุงประกอบอาหารนะคะ ดังนั้นจึงควรมีการดูแลนะคะ เพื่อลดและป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคอย่างมากเลยนะคะ ในร้านอาหารนะคะ มีคำแนะนำสำหรับใครบ้างนะคะ ก็จะมีคำแนะนำสำหรับเจ้าของนะคะ หรือผู้จัดการร้านอาหาร คำแนะนำสำหรับผู้สัมผัสอาหารนะคะ เชฟแม่ครัวนะคะ หรือว่า kitchen hand นะคะ ที่อยู่ในครัวนะคะ แล้วก็คำแนะนำสำหรับท่านผู้บริโภคนะคะ ก็จะมี 3 กลุ่มหลักๆนะคะ คำแนะนำสำหรับเจ้าของหรือผู้จัดการร้านอาหารนะคะ ตัวท่านนะคะ หากมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ควรจะหยุดปฏิบัติงานเลยนะคะ แล้วไปพบแพทย์ทันทีนะคะ การดูแลสถานที่ปรุงอาหาร ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณพื้น โต๊ะที่นั่ง บริเวณรับประทานอาหารนะคะ ต้องมีการทำความสะอาดนะคะ ด้วยน้ำผงซักฟอกหรือน้ำยาทำความสะอาด ฆ่าเชื้อด้วยโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะคะ 1,000 ppm นะคะ จากนั้นนะคะดูแลเรื่องภาชนะนะคะ อุปกรณ์การปรุงอาหารให้สะอาดนะคะ ตามหลักสุข พิบาลอาหารด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ ให้สะอาด จากนั้นนะคะท่านก็จะสามารถนะคะแช่พวกภาชนะต่างๆ พวกนี้นะคะ ในน้ำร้อนประมาณ 80 องศา 30 วินาทีนะคะ หรือจะไปอบนะคะ หรือจะสามารถแช่ในโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะคะ 100 ppm นะคะ แล้วก็ ล้างให้สะอาดแล้วก็อบให้แห้งนะคะ แบบนี้ก็ สามารถทำการเป็นการฆ่าเชื้อได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้นะคะควรจะจัดให้มีที่ล้างมือพร้อมสบู่นะคะ สำหรับล้างมือนะคะ เพื่อหรือนะคะให้มีเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมืออยู่ อย่างเสมอนะคะทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมนะคะ เน้นบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยง บริเวณที่เป็นจุดเสี่ยงก็จะเป็นจุดที่เรามีการสัมผัสนะคะ เช่นสายฉีดชำระ ฝาชักโครก บริเวณที่กดน้ำนะคะ หรือแม้กระทั่งก๊อกน้ำล้างมือ ลูกบิดน้ำล้างมือตรงนั้นวาล์วน้ำอะไรพวกนี้นะคะ จุดที่จะเป็นการสัมผัสตรงนี้จะเป็นจุดเสี่ยงหมดเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งกลอนประตูนะคะ ก็ต้องดูแลทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะคะ จัดให้มีการระบายอากาศที่เหมาะสมนะคะให้ความรู้หรือประชาสัมพันธ์ช่องทางนะคะการให้ความรู้ต่างๆนะคะ กับสมาชิกในร้านอาหารของท่านนะคะหรือแม้กระทั่ง สำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามารับประทานอาหารนะคะในร้านของท่านนะคะ สำหรับผู้สัมผัสอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นเชฟหรือ ผู้ช่วยเชฟนะคะแม่ครัวต่างๆใดๆนะคะใครก็ตามที่สัมผัสอาหารไม่ว่าจะเป็นกระบวนการการเตรียมประกอบปรุงนะคะจำหน่ายและเสิร์ฟนะคะ นับหมดนะคะรวมถึงการล้างการเก็บภาชนะอุปกรณ์นับหมดเลยนะคะถ้าบุคคลเหล่านี้มีอาการป่วยนะคะอนุญาตให้เขาหยุดเถอะค่ะหยุดปฏิบัติงานทันทีนะคะจากนั้นจะต้องแจ้งเจ้าของร้านนะคะเพื่อขออนุญาตไปพบแพทย์นะคะก่อนไปพบแพทย์กรุณาใส่หน้ากากไปด้วยนะคะถ้ามีอาการไอมีไข้เจ็บคอนะคะแล้วก็หอบเหนื่อยหายใจหอบเหนื่อยนะคะ ต้องระวังอย่างมากนะคะ ใส่หน้ากากไปพบแพทย์เสมอนะคะ พยายามไม่สัมผัสอาหารสดประเภทเนื้อสัตว์โดยตรงนะคะหรือเครื่องในโดยตรงนะคะแต่เมื่อมีการสัมผัสแล้วเนี่ยจะต้องล้างมือนะคะหรือล้างผลิตภัณฑ์ทุกครั้งนะคะ หลังจากสัมผัสนะคะมีการแยกภาชนะอุปกรณ์ปรุงอาหารสุกและอาหารดิบนะคะแยกออกจากกันนะคะ สำหรับอาหารปรุงเสร็จนะคะให้มีการปกปิดอาหารนะคะแล้วถ้ายังไม่ได้จำหน่ายในทันทีอย่างเงี้ยนะคะก็จะต้องมีการอุ่นอาหารทุกๆ2ชั่วโมงนะคะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ผู้ปรุงประกอบอาหารนะคะที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์และที่ เสิร์ฟอาหารนะคะให้สวมผ้ากันเปื้อนถุงมือหน้ากากตลอดเวลานะคะ ป้องกันนะคะตัวเรานี่แหละไอ จามนะคะแล้วทำให้เชื้อเนี่ยไปปนเปื้อนอยู่ในอาหารนะคะทำให้อาหารของเราไม่ไฮจีนนะคะ ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่นะคะตั้งแต่เริ่มต้นเข้าทำงานเตรียมอาหารระหว่างเตรียมคือนึกได้นะคะก็ให้ล้างมือตลอดถ้าแบบจับหรือมีการสัมผัส ภาชนะสัมผัสเงินเศษอาหารหลังสูบบุหรี่หรือทำอะไรใดๆนะคะเข้าส้วมอะไรอย่างเงี้ยต้องล้างมือบ่อยๆนะคะและต้องล้างด้วยน้ำสบู่ล้างด้วยน้ำเปล่าๆเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะมันไม่สามารถชะล้างเอาเชื้อออกไปทั้งหมดได้นะคะ ค่ะแล้วสำหรับคำแนะนำสำหรับผู้บริโภคนะคะเช่นเดียวกันเนาะถ้าสมมติว่าผู้บริโภคอย่างเราๆนะคะหรือเราจะไปเป็นผู้บริโภคเนี่ยถ้ามีไข้ไอจามนะคะก็ควรงดใช้บริการนะคะหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์หรือเครื่องในสัตว์ที่ปรุงไม่สุกนะคะล้างมืออย่างสม่ำเสมอด้วยน้ำนะคะและสบู่ก่อนรับประทานอาหารและหลังจาก ออกจากห้องส้วมทุกครั้งนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นจะเน้นย้ำท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือว่าในส่วนการอบรมของเรานะคะก็คือเราจะเกี่ยวข้องกับการเลือกสารเคมีเพื่อทำความสะอาดพื้นผิวนะคะแต่ว่าที่เราได้พูดถึงการจัดการชีวนามัยนะคะ ในสถานประกอบการเพื่ออะไรนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายมิตินะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเหล่านี้นะคะ แต่สิ่งที่เราจะโฟกัสเนาะก็จะโฟกัสอยู่ที่นั่นแหละค่ะวิธีการเลือกนะคะ สารเคมีเพื่อทำความสะอาด และฆ่าเชื้อนะคะ ซึ่ง เรื่องของสารเคมีเพื่อการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อนะคะ ขอให้ท่านผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ สแกน QR code นี้นะคะ แล้วเลือกฟังนะคะ คลิปวิดีโอถัดไปก็คือการเลือกใช้สารเคมีในการทำความสะอาดพื้นผิวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น แกนที่เราจะพูดถึง ในการอบรมครั้งนี้นะคะ เป็นหลักนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดมีคำถามนะคะ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะในช่องทางนะคะที่ท่านแอดมินนะคะ ได้เตรียมไว้ให้ในระบบนะคะ หรือช่องทาง Facebook นะคะของ ศูนย์ภูมิภาคนะคะได้จัดเตรียมให้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ประกอบการที่ฟังมาจนถึงคลิปนี้นะคะ ในสถานประกอบการอื่นๆนะคะ อาจารย์ตุ๊กจะรับช่วงต่อในการบรรยายนะคะสำหรับเจี๊ยบนะคะ ก็ขอสวัสดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ